คณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศ สวัสดีครับผมนายกิติพัฒน์เอี่ยม ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้การนายวัชรินทร์สิริธรฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้นายธรา
กับผมนายวรพจน์ อินทองบรรยายการสาธิตศึกษา โดยมีกระบวนการการผลิตและจัดส่งพลังงานไฟฟ้า ที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับเยาวชน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจภารกิจ
ค่ายเยาวชนรักสายส่ง ในวันนี้ และรู้สึกยินดีที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เติมเต็มประสบการณ์ ทักษะ
โรจน์รัตนคต งานประชาสัมพันธ์สำนักงานหาดใหญ่ ประธานจัดงานมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้มีเกียรติ
สถานศึกษา ในสิบคิดสร้างสรรค์ การเพิ่มพูนมิตรที่มีคุณภาพของสังคม ในอนาคต